ถ้าวันนี้โลกจะแตกก็คงจะบอกว่าอย่างน้อยเราก็ได้ร่วมงานกันมา หนึ่งปี แล้วนะ ก็ขอบคุณมากๆที่ ตอนนั้นตัดสินใจที่จะมาร่วมงานกันก็รู้สึก ขอบคุณที่ที่ผ่านมาก็แบบ ได้ทำงานด้วยกันมาแล้วก็เป็น partner ที่ดีแล้วก็ต้องแบบชมเลยว่าน้องเป็นคนที่แสดงเก่งมากๆแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ใช่แค่อาร์มที่ <coughs> ทำให้เราได้แบบ develop การแสดงอะไรเงี้ยก็คืออาร์ตเนี่ยเป็นเหมือน key หลักเลยที่ ทำให้ เราได้แบบ พัฒนาแล้วก็เราได้เข้าใจและเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างคุณแล้วก็ หวังว่าเราจะร่วมงานกันต่อได้ในอนาคตไม่ว่าจะขึ้นก็ตาม แต่ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือไม่ว่ามีปัญหาอะไรก็หวังว่าเราจะเคลียร์กันได้ ยัง สู้กันต่อไปจน เราต่างคน เติบโตจนแก่เฒ่า แล้วก็มีหลาน มีอะไรบ้าน
ดีใจที่ได้เจอกันแหละ ดีใจที่ได้เจอกัน เพราะว่าการเจอกันของเรามันทำให้เราทั้งคู่มันเติบโตขึ้นไป มันได้ มันได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ มันได้ทำให้พัฒนากันไป อีกขั้นหนึ่ง ขอบอยากขอบคุณแหละเขาอยากขอบคุณที่แบบว่ามาเป็น partner เอาจริงๆอ่ะที่ที่ผ่านมาก็พี่เบสคอยเป็น partner ที่ ที่ดีนะคอยคอยแบบคอยขาดขาดเหลือๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คอยช่วยกันตลอดก็ขอบคุณมากๆที่เป็น partner ที่ดีแล้วก็แล้วก็ไงดี ถ้าสมมุติตอนนี้มันกำลังจะ กำลังจะแตกเลยแล้วก็คงจะอยากทำอะไรเป็นสถานแหละแล้วก็คงจะ ก็คงจะแบบเออถ้าถ้ามีโอกาสได้ทำด้วยกันแหละ
เอาใหม่อีกรอบนึงโอเคทำไมไม่ต้องไม่ต้องห้าสี่สามสองหนึ่ง action
แต่ถ้าเกิดโลกแตกจริงๆอ่ะ มึงมีอะไรจะบอกกูปะวะ
This message is being broadcast by the Department of Defense of the Republic. At two A M Eastern Standard Time, multiple unidentified objects were confirmed to have entered Earth's atmosphere.
สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้
หยุดแค่นี้ดีไหม
เธอได้ยินไหม คนดี แล้วสักวัน จะไปหา